เขาสองคนนั้นก็ได้อุ้มกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เฮ้ยน่ารักอะทุกคนดูสิเขาอุ้มกันด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sakura School Simulator นะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวกันนะ โดยการให้ตัวละครในเกมซากุระเนี่ยแต่งตัวเป็นลูลี่แล้วก็แซนนั่นเองนะคะใน Brookhaven ถ้าเกิดใครติดตามซีรีส์ที่พี่นิวทำนะคะ ก็จะรู้จักลูลี่กับแซนใช่ไหมอ่ะและในวันนี้นะเราก็จะมาแต่งตัวน้องเอลเจลนะคะ แล้วก็ยูกินะให้กลายเป็นลูลี่แล้วก็แซนนั่นเองนะอันดับแรกเราจะมาแต่งให้กับน้องแองเจิลนะให้กลายเป็นลูลี่ก่อนดีกว่านะคะ แล้วตอนนี้นะคะพี่นิวก็มาอยู่ที่ห้องแต่งตัวนะคะของน้องแองเจิลนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งกัน อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาทำการแต่งตัวให้ตัวละครตัวนี้กลายเป็น maid นะหรือว่าคนใช้ เพราะว่าลูลี่นะเขาแต่งตัวเป็นคนใช้นะคะในซีรีส์เอาแหละเดี๋ยวเรามาดูชุดคนใช้กันดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะชุด โลลิต้าเดรสนะทุกคนนะชุดโลลิต้าเดรสนะคะ ก็เป็นชุดคนใช้นะทุกคนนะเนี่ยแล้วจะบอกว่าพี่นิวก็เลือกสีนะคะให้มันเป็นสี มันจะมีสองสีที่สามารถเปลี่ยนได้ใช่ปะอันแรกเป็นสีพื้นนะคะ จะบอกว่าอันแรกนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นสีของลายนะคะลายเสื้อเนี่ยเห็นปะลายตรงเนี้ยพี่นิวเลือกเป็นสีขาว แล้วก็อันที่สองเป็นสีพื้นพี่นิวเลือกเป็นสีดำนะคะ จะมีความแบบเป็นสีชุดเหมือนชุดของลูลี่นะคะ ต่อไปเรามาเลือกหน้าตากันนะคะ มันก็จะมีหน้าตาให้เลือกนะคะ ซึ่งมันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ จะบอกว่าหน้าตาที่ดูดีสุดก็คือหน้าตาอันแรกนี่แหละค่ะ <laughs> เฟกศูนย์นะคะ ที่ดูดีสุดแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นที่เราได้ชุดของลูลี่มาแล้ว ต่อไปนะเราก็จะมาดูทรงผมนะคะ ทรงผมของลูลี่นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกัน จะบอกว่ามันก็ไม่มีทรงไหนที่เหมือนของลูลี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกสักทรงหนึ่งนะทุกคนนะ ซึ่งพี่นิวนะ เลือกทรงนี้ไว้ นี่หมายเลข27นะคะ นี่ค่ะ โอ้โหสวยเลยอะ่ะ เฮ้ย ผมสวยผมสวยนะคะอ่ะเราได้ทรงผมมาแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีผม ลูลี่เนี่ยเขามีผมเป็นสีดำใช่ไหมคะ เราก็ต้องอ่ะสีดำ อ่ะเฮ้ยแต่พี่นิวว่าอันนี้มันสีดำ สีดำเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราเอาสีดำแบบไหนดี แบบนี้ดีกว่า จะได้มีความเงาเงาด้วยนะคะ จะบอกว่าถ้าเกิดเอาสีดำสนิทเกินไปอ่ะ มันก็จะดูแบบดำมืดไปเลยอ่ะงั้นพี่นิวนะเอาเป็นสีดำออกเทาๆแล้วกันนะคะ โอเค สวยงาม ต่อไปอันที่พวกนี้ก็จะเป็นพวกแว่นตาอะไรแบบนี้ซึ่งลูลี่ไม่ใส่นะคะ แล้วก็อ c เซสซอรี่เครื่องประดับลูลี่ก็ไม่ใส่อีกนะคะ ทุกคน ต่อไปเป็น เป็นพวกหน้ากากพวกอะไรเงี้ยลูลี่ก็ไม่ใส่ แล้วก็เป็นดวงตาอ่ะดวงตานะคะ จะบอกว่ายังไงดีลูลี่ก็มีดวงตาสีดำนะคะแต่ว่ามันมีให้เราเลือกแค่นี้เดี๋ยวนะ พี่นิวขอเป็นดวงตาสีน้ำเงินเข้มน้ำเงินเข้มแทนแล้วกันนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกปีกอ่ะลูลี่ไม่มีปีกนะคะแล้วก็หางลูลี่ก็ไม่มีหางนะทุกคนนะ <laughs> ลูลี่มีแค่นี้นะคะ ประมาณนี้ การแต่งตัวเป็นลูลี่นะคะไม่ได้ยากเลยนะแต่งแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะคะมาแล้วนะคะลูลี่ของเรานะทุกคนนะ มาแล้วนะคะโอ้โห สวยมากลูลี่นะคะ ลูลี่มาแบบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าถ้าเกิดลูลี่จะมาอยู่ในเกมซากุระเธอจะสวยขนาดนี้นี่ค่ะ นี่คือลูลี่นะคะในเกมซากุระนั่นเองนะคะทุกคน สวยงามสวยงามมากๆเลยอ่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวแซนบ้างนะคะมาดูกันว่าถ้าเกิดแซนมาอยู่ในเกมซากุระจะเป็นยังไงนะทุกคนและตอนนี้นะคะเราก็มาที่ตัวของผู้ชายแล้วนะคะเราจะมาแต่งตัวให้เป็นแซนกันนะคะทุกคน มาดูกันนะคะจะบอกว่าอย่างแซนเนี่ยในซีรีส์เขาก็อารมณ์เหมือนเป็นคนใช้เหมือนลูลี่ใช่ป่ะต้องมาเลือกชุดให้เป็น maid นะคะเหมือนลูลี่นั่นเองซึ่งจะบอกว่าชุดผู้ชายนะคะมันมีชุด maid ไหมเนี่ยโอ้โหเป็นชุดเชฟไปหรอจะบอกว่าจะเป็นชุดเชฟไม่ได้นะทุกคนเอ้ยชุดนี้พอได้นะเขาเรียกอะไรอะเป็นบ่อยอะเป็นบ่อยอะ <laughs> เหมือนเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะโอ้โหทุกคนชุดแบบเจ้าชายก็มานะคะโอ้โหแซนจะเป็นเจ้าชายไม่ได้นี่อะไรชุดบาทหลวงโอ้โห <laughs> ชุดแบบซูเปอร์ฮีโร่ก็มานะคะอ่ะเอาเป็นชุดนี้ละกันนะคะ waiter นะ waiter นะคะ อ่ะออกแนวพนักงานเสิร์ฟนิดนึงนะทุกคนนะต่อไปก็จะเป็นทรงผมนะคะโอ้โหไม่เคยเข้ามาตรงทรงผมผู้ชายเลยนะคะจะบอกว่าทรงผมของแซนเนี่ยมันก็คล้ายๆทรงที่มีอยู่นะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่ต้องคิดมากนะคะเอาทรงนี้ก็ได้นะหรือเปล่าหรือจะเอาทรงนี้ดีทรงนี้ก็ได้นะทรงนี้เหมือนกว่านี่ค่ะทรงเนี้ยทรงหมายเลข8นะคะทรงหมายเลข8เหมือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าผมของแซนนะเป็นผมแบบผมสั้นๆนะคะโอเคสีผมเหมือนกันนะแซนมีผมสีดำนะคะก็เอาดำประมาณนี้เอาเป็นเฉดสีดำเหมือนกับของลูลี่แล้วกันนะคะเนี่ยถ้าดวงตาเอาเป็นสีน้ำตาลแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะสีน้ำตาลแบบเดิมแล้วกัน ปีกไม่มีนะคะหางก็ไม่มีแต่งง่ายๆสไตล์แซนนะคะทุกคนและแล้วเราก็แต่งนะคะเสร็จแล้วนะคะโอ้โห <laughs> ยังไม่ทันไรเลยนะคะลูลี่มาแล้วนะคะ สวัสดีลูลี่ นี่ค่ะนี่คือแซนกับลูลี่นะคะในเกมซากุระเนี่ยลูลี่ก็บอกรักแซนตลอดเวลานะคะนี่ค่ะแล้วเขาสองคนก็ได้มาเจอกัน ไหนทักทายกันหน่อยสิทักทายกันหน่อยนะสวัสดีสวัสดีต่อไปก็กอดกันหน่อยสิกอดกันโอ้โหกอดกันโอ้โห ให้ตายเด้อแซนกับลูลี่กอดกันนะคะต่อไปนะคะ จูงมือกันหน่อยดิจูงมือกันหน่อยดิ เป็นไง จูงมือกันแล้วก็เดินกันไปสวยหล่อทั้งคู่นะคะ ในเกมซากุระดูสายตาที่ลูลี่มองแซนสิคะมองแบบทำไมเธอหล่อจังมองแซนแบบว่าดูแซนหล่อมากเลย <laughs> เนี่ยน่ารักอ่ะ ไหนลองแบบว่า อุ้มกันสิโอ้ยน่ารักอ่ะ เป็นไงแซนอุ้มลูลี่นะคะลองเปรียบเทียบกันนะกับการอุ้มลูลี่ใน Roblox นะคะเป็นไงเขาสองคนนั้นก็ได้อุ้มกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เฮ้ยน่ารักอ่ะทุกคนดูสิเขาอุ้มกันด้วยนะคะ น่ารักจริงๆพอแซนกับลูลี่มาอยู่ในซากุระนี่แบบดูสวยหล่อทั้งคู่เลยนะคะเนี่ยอ่ะวาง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 หนักแล้วหนักแล้ว <laughs> ดูสายตาลูลี่ดิปิ๊งปิ๊งแซนมากเลยนะคะมาจูงมือกันมาจูงมือกันอ่ะจูงมือกันนะ เดี๋ยวเราจะให้แซนกับลูลี่นะคะ ไปที่ร้านขายเสื้อพี่นิวนะคะ <laughs> ลูลี่เราจะไปร้านขายเสื้อกันไง ร้านขายเสื้อใครเหรอ ก็ร้านขายเสื้อของคุณนิวไงคุณนิวมาเปิดร้านขายเสื้อในเกมซากุระแล้วเหรอเนี่ยใช่แล้วลูลี่ไปกันเถอะมาแล้วมาแล้วมาที่ร้านขายเสื้อแล้ว <laughs> เป็นร้านขายเสื้ออันดับหนึ่งในเกมซากุระนะคะเป็นไง <laughs> เดี๋ยวเราลองเข้าไปในร้านกันนะอ่ะแซนพาลูลี่มาซื้อเสื้อผ้านะคะ อ่ะดูสิคะ <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักดีนะทุกคนนะเอาวันนี้นะพี่นิวก็ได้แบบว่าให้ลูลี่นะคะกับแซนเนี่ยเข้ามาแต่งตัวในเกมซากุระนะคะถ้าเกิดลูลี่กับแซนมาอยู่ในเกมซากุระก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะแต่งตัวคล้ายอารมณ์เป็น maid ทั้งคู่เลยนะคะเอาแหละวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะพร้อมกับแซนแล้วก็ลูลี่ในเกมซากุระนะคะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายค่ะนี่ลูลี่หลังร้านน่ะมีนี้ด้วยนะอะไรหรอนี่ไงอะไรอะแซนนี่เธอไม่รู้จักเหรออะไรอะมันคือห้องน้ำไงล่ะแล้วห้องน้ำอะไรมีกระจกรอบด้านขนาดนี้ดูนะทุกคนนะห้องน้ำพี่นิวนะคะจะมีกระจกรอบด้านเลยนะคะแบบนี้นะคะใครจะกล้าเข้าใช่ไหมทุกคน <laughs> คงไม่มีใครมากล้าเข้าห้องส้วมนะคะมีกระจกรอบด้านขนาดนี้นะคะอ่ะปล่อยมือกันปล่อยมือกันแน่ลูลี่ก็บอกรักตลอดเลยนะคะคิสกันนะคะโอ้โห โรแมนติกชะมัดเลย แม่อิจฉาอิจฉาอิจฉาลูลี่ซะจริงเลย